ทุกท่าน หลังจากที่ผมต่อสายเสร็จนะทุกท่าน สายมันสั้นเกิน สายที่เขาแถมมากับตัวมันสั้น ก็เลยหาสายมาต่อใหม่ แต่ว่าสายใหม่นี่มันค่อนข้างที่จะเล็กนะ ต้องลองใช้งานดูก่อน ถ้าใช้แล้วสายมันร้อน ต้องเปลี่ยนสายใหม่ เอาสายที่มันใหญ่ อันนี้สายเล็ก มาดูว่าน้ำจะออกหรือเปล่า ไปเช็คไฟดูก่อน โอ้ ไฟมาเยอะ อ่ะ นี่หันไปทางแดด เอา ลองดู
เป็นอายุนะ
เอา ใช้ได้นะทุกท่าน โอ้ แรงดีนะ เอา เดี๋ยวลองใช้ไปนานๆ ดูก่อนว่า แล้วก็ค่อยไปจับดูสายไฟ ว่ามันร้อนหรือเปล่า เพราะสายที่ผมเอามาต่อเนี่ยเป็นสายเล็กนะทุกท่าน เอา จะได้ ตู้เด้อ อ่ะเหรอนะ ก็วางสายนะ เงียบอยู่นะ <coughs> ทำกล่องเก็บให้ สายยาวนี่น่าจะหาที่จอดโซลาร์เซลล์ได้อยู่ ตอนแรกสายมันสั้นก็เลยหามาต่อให้นะทุกท่าน ต่อให้สองทอด ตรงไม้กินนะ เพราะสายที่เขาแถมมากับตัวเนี่ยมันใหญ่กว่า สายที่ต่อเนี่ยเล็ก มันอาจจะร้อน ลองใช้งานดูก่อน ถ้าใช้งานดูแล้วสายมันร้อนก็เปลี่ยนสายใหม่ นะ โอเค ใช้ได้ทุกท่าน ไป เข็นไป เออ จบ หาที่จอดง่ายบัดนี้ สายยาวเราจะไปจอดตรงไหนก็จอด ถ้าอยากได้ยาวกว่านี้อีกก็ซื้อสายไฟมาเพิ่มอีก ซื้อสายไฟมาสัก 200 เมตรนี่ รับรองจะจอดอยู่บนบ้านนี่ ต่อไปโน่นเลยก็ได้ เออ น้ำแรงนะท่าน เปิดทีปานอันเอาพญานาคมาสูบพี่น้องเอ้ย ดูดิ สูบแป๊บเดียวน้ำหมดโอ่งเลย <laughs> อ่ะ 17,500 พ่อบอกนะ ซื้อแผง ซื้อมา 17,500 นะท่าน ก็คือ ท่อ 5 นิ้ว 5 นิ้ว เอา ก็เพิ่นซื้อหมดไป 17,000 เอาท่าน ผมก็ยังไม่ได้ถามดูราคา เพิ่นหมดไป 17,000 นะ ซื้อแผงแล้วก็ซื้อหัวกะโหลกนะ หมดไป 17,000 โอ้ จริงๆ ถ้าเราไปหาซื้อแผงแยกต่างหากเนี่ย ผมว่าไม่ได้แพงขนาดนี้นะท่าน เพราะแผงมันน่ะถูกๆ นี่ แผงในร้านมือสองอะนะ มีอยู่นะ แผงมือสอง แผงหนึ่งก็ราคาราวๆ ประมาณสัก 2,000 นะท่าน 2,000 กว่าบาท ถ้าเป็นแผงมือสองอะนะ มันราวๆ 2,000 นี่แหละ แผงใหญ่ๆ เนี่ย ซื้อมาสักสามแผงนี่ นี่ถ้าจะให้ดีนะ ไอ้ตัวนี้เนี่ย ซื้อมาอีกแผงหนึ่งนี่ โอ้โห รับรองน้ำแบบพุ่งไกลเลยแหละ แรงเลยแหละ สูบน้ำใส่นาที โอ้ย สบาย อ่ะ โอเค ทุกท่าน ฝากไว้เท่านี้นะครับ ทำโซลาร์เซลล์ให้พ่อเสร็จแล้วนะ ต่อ เพิ่นก็นะทุกท่าน พ่อไม่ได้ซื้อสดนะทุกท่าน เงินดาวน์นะฮะ เออ เงินดาวน์นะ โซลาร์เซลล์เนี่ย เขาร้านอยู่ตรงกุสุมาลย์เนี่ย ร้านที่เราชอบไปซื้อเครื่องไม้เครื่องมือบ่อยๆ อะนะ เออ มันผ่อนได้ เอาบัตรประชาชนเอาอะไรไปวางแล้วก็ผ่อนได้นะ นี่พ่อเพิ่นก็ไปผ่อนนะ ท่านไปดาวน์เอา ไปวางเงินดาวน์ แล้วก็ผ่อนเอาแต่ละเดือนนะ 17,000 นะ จักยามใดสิหมดงวดบัดนี้พี่น้องเอ้ย เออ 17,000 โอเค ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ